แอดอาร์สวัสดีครับ วันนี้อยู่เกม devilmaycry Peak of Combat ครับผมจะมาแนะนำการหลบ ultimate ของ Vergil ผู้ข้ามมิตินะครับ พอดีผมไป พี วี พี มาบ้างเนอะก็เจอคนใช้ ulti คิดว่าน่าจะหลบได้ก็เลยจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ เพื่อให้คนที่ยังเล่น พี วี พี อยู่เนี่ยได้รู้ครับผม งั้นเราไปดูกันครับ โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ จริงๆ วิธีการหลบ ultimate ของเวอร์จิลผู้ข้ามมิติเนี่ยมันจะอยู่แค่จังหวะสุดท้ายนะจังหวะสุดท้ายในที่นี้ก็คือจังหวะที่เวอร์จิลชักดาบมาครับ แล้วก็เก็บดาบ โอเค เดี๋ยวเราดูกันครับผมว่าเป็นจังหวะไหนเนาะ เราจะเห็นเขาตอนจังหวะพวกนี้ไม่ต้องหลบเลยก็ได้ครับ เราจะหลบเก็บดาบเห็นไหมครับ แล้วก็จะหลบได้เนาะจังหวะเก็บดาบเห็นไหมครับจะมีจังหวะเก็บดาบนี่แล้วก็แดดตอนที่เก็บดาบครับ ก็จะหลบได้เนาะเดี๋ยวมาลองกันอีกตราหนึ่งครับผมเราสไลด์ไปข้างหน้าเขาก็ได้ครับ เราจะได้เห็น เห็นไหมครับ จังหวะเก็บดาบเนาะจังหวะเก็บดาบเห็นไหมครับ จะมีเก็บดาบปริ้งแล้วก็หลบนะก็จะอยู่ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ ผมจะได้มีพวกคลิปมาแชร์กันเนาะโอเคครับ ประมาณนี้ครับผม